โอ้ยตัวนึงให้หนูให้หนู
เยอะเลย
เอาก็หลายตัวแท้
อยู่ใต้อยู่ใต้อยู่ใต้กันอยู่ใต้กันอยู่ใต้กันโอ้ตัวเดียวกัน
แหมดง โอ้ย
หัวกูหาง
ตัวเดียว สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพญเดงงัวงามคือเก่าแล้วครับวันนี้ก็ ภารกิจของพญเดก็คือเก่าแล้วครับ ออกไล่งัวออกมาเลี้ยงน้ำทงน้ำทาครับวันนี้พาพญเดสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งเพิ่นแทงปลาไหลครับวันนี้ นี่แหละครับงัวพญเด อันนี้ลูก KF31 นะครับนี่ มาติดตามไปพญเดสิพาไปเบิ่งเพิ่นแทงปลาไหลครับ เบิ่งเพิ่นแทงปลายาวครับเนี่ยวันนี้พญเดพามาเบิ่งแทงปลายาว นี่เซียนระดับหมู่บ้าน เพิ่นมาแทงปลายาวครับนี่ แทงปลาไหลเอียนนี่แหละครับบ้านพญเดนี่เอิ้นปลายาว นี่มาเบิ่งวิธีการแทง ได้ยักโตแล้วนะเลี้ยว
โตแล้วพี่หนู3-4ตัว
โอ้ได้หลายแล้วครับ จับโชว์เบิ่งยักโตเนี่ย โอ้นะครับโอ้โตไงเลย เลี้ยวมาจับโชว์หน่อยเลี้ยว
เนี่ยจับด้วยเดียว
เร็วเร็วเร็ว จับออกมาเบิ่งดู ตัวใหญ่ปะ โอ้น่ะ ตัวใหญ่แล้วพี่น้องสูงขนาดนี้ ก็ไม่เห็นเดียวตอนนั้นน่ะโอ้น่ะโตซ้ำงูแล้วครับนี่ เอาหมุนดากแล้ว โอ้ เอา โอ้ยโอ้นะครับโตใหญ่เลย
มันตีดังเงินอะไรนี่แหละ
โอ้ หมุนดาก
เงินปลาไหลหมด
หมุนดากผู้เบาเลยวันนี้
เดี๋ยวก็จะได้หัวตอนนั้นแหละเนาะ อันนี้ไปนะเนี่ย
เอาครับพอแล้วครับนี่กำลังจกเอา เอารุ่นตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ได้แล้วครับพี่น้องนะ
อยู่ เงี้ยนี่ไว้
เอาขึ้นโอ้ครับ เอาเดี๋ยวยกท่านอยู่ โอ้โอ้ครับติดแหลมเลยโอ้ สุดยอดสุดยอด โตไง
โอ้ย จับมันไหม
โอ้ได้แล้วครับพี่น้อง เอาโอ้
บาทเดียว
เอาเร็ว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  ทันมาทันมา
บาทเดียวเดี๋ยวนะ ตายแล้ว
โอ้หลุดซ้ำพี่น้อง อ๋อพอเห็นแล้วพี่น้องกำลังแทงหาอยู่ ฮึบฮึบ ไปยังไปยัง
แทงแทงขึ้นมาแทงแทงลงมา เออแทงลงมาแทงลงมา
เห็นรอบนี้ไป นี่ไปเหยียบไม่จะนี่ไหม
ลงมาเหรอ
เห็นบ่
ตัวผมนี่เดียว
ฮะ
ตัวผมนี่
โอ้ยโอ้โหนี่นี่วะ
อ๋อพี่ตรงนี้เลย
นี่
เอาแทงเจ็บเลย ปึ๊บโอ้เนี่ยพี่น้องได้แล้วได้แล้วเอา
เอาตัวนึงมา
เอา
เฝ้า
เอา
เหรียญหน่อยใส่เหรียญหน่อยมันไปดูเลยน่ะ
เอาสองแหลมเลยเดี๋ยว โอ้แบบสองแหลม โอ้ตรงเนี้ยเลย เอายกสูงๆเนี่ย
นี่คัดไว้นะ
เอาคนน่ะโอ้พี่น้องตรงเนี้ยวะน่ะรอบเนี้ย
ตรงนี้เลย
โอ้
โอ้ เดี๋ยว
ไปหาง
กำลังเห็นตัวนึง
ไปหาง
ไปหางเดียว
ไปหางเถอะ
โอ้ มัน
ไปหาง ไปหาง
เดี๋ยวเหรียญหน่อย
ยันไม้ไปใส่น้อง
ดึกทิมแล้วเนี่ย
ดูห้างนี่เลย
นี่นั่นแหลมน้อย
เหยียบด้วยเหรอ
นี่ดิ
นี่เหยียบของ
เอาพี่อันให้ใส่ยังที่ด้วย
ใช่ไหม
นี่พี่
นี่นี่ ปื้แม่นแม่นแม่น
แม่นเลยเดี๋ยว อ๋อ โอ้พี่น้องได้อีกแล้ว โอ้ปลาเงาหลาย นี่สมกับเป็นมือเสี้ยนระดับหมู่บ้านนะครับเนี่ยโอ้คนน่ะโอ้คนน่ะตรงเนี้ยเลย
โลละ300 บาท
โลละ300ใครต้องการก็มาเอาเด้อครับเนี่ย
ถูก
ได้พอโลแล้วนี่มื้อนี้ โลละ300 300ปลาเงา
อยู่ทั้งนี้สิ
นั่นนั่นนั่นเลี้ยวเลี้ยวนั่นน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
โอ้นี่นี่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
โอ้ หลายตัวเลยมุมเนี่ย
ตุ๊บ
อึ๊บโอ้เอาอีกเอาอีก
มันอยู่ใส่พี่นะพี่นะมันจะรุดอีกจกน้ำขอบมันเลย
โอ้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เยอะ
เอาก็หลายตัวแท้
อยู่ใต้อยู่ใต้อยู่ใต้กันอยู่ใต้กันอยู่ใต้กันโอ้ตัวเดียวกัน
แหม โอ้ย
หัวกูหาง
ตัวเดียวกันก็ดิ ให้เราไปแทงถึงมือของ
เมียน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 เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้ ใจทางหัวอีกทางหาง
กินไปไกลเนี่ยกรอบเลย
จะได้จกไหมเนี่ย ขอบเรียน
เออ
เอา
เอาเรื่องยกถังมาดูเดียว ยกถังมานี่ โอ้ยพี่ครับพี่น้อง ผลงานของมื้อนี้ ได้เต็มถังเลยมื้อนี้พุ่นน่ะ นี่ละตัวใหญ่ๆ ปลาเหย้า นี่ละครับ มื้อนี้กับพ่อใหญ่เดชก็เลี้ยงงัวมา พ่อเพิ่นแทงปลาเหย้า ขุดขอบสาพอดี โอ้ย เพิ่นก็ได้มันๆ ครับนี่ ก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นี่นะครับ พ่อใหญ่เดชก็สินำเรื่องราวดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องครับ วิธีการทำมาหากิน แบบชาวบ้านชาวบ้านครับ สวัสดีครับ